ไอไอตา
หนูไม่ชอบใส่แหวน
ไอไอตาต้องพูดชื่อ มึงก็โง่เนาะ มึงก็เป็นบิวตี้บล็อกเกอร์มาตั้งแต่แต่แต่ไหนแต่ไรมาสิบสิบปีแล้วอีก็ไม่ดังสักที
แป้งพริมจ้า โอ้ยไม่ทันได้เลย
โอเคงั้นที่อันนี้
คุณผู้ชมคะเดี๋ยว <laughs> คือรู้สึกว่ามันไม่ได้ มันไม่รู้มันผิดพลาดที่ตรงไหน
เดือนสองแสนกว่า
ไอไอตา
หนูไม่ชอบใส่แหวน
ไอไอตาต้องพูดชื่อ เพราะว่าไอ้น้องมีคนโทรมาหารัวๆเลยเมื่อวานบอกว่าไอตารีวิวแป้ง ด่าก่อนแล้วค่อยชมเป็นธรรมดา เขาต้องด่าก่อนว่าเขาถ้าเขาชมหมดเลยเขาจะดูปลอมไง เข้าใจป่ะ ใช่ป่ะเฮ้ยถ้าดมชมเลยแล้วจะดูจ้างอะต้องด่าก่อน แต่ว่ามึงก็โง่เนอะมึงก็เป็นบิวตี้บล็อกเกอร์มาตั้งแต่แต่แต่ไหนแต่ไรมาสิบสิบปีแล้วอีก็ไม่ดังสักที คืออย่างนี้ มึงเอาแป้ง มึงเอาพับอะกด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 มันก็หรอกอะอุ้ยหนา ลูกกูโซเฟียหกขวบยังทำเป็นเลย เอาแปรงเนี่ยแปรงแล้วก็ปัดเอาอยากได้หนาก็เอา เอาพับกด แต่ถ้าอยากได้บางก็เอาแปรงปัดก็แค่นั้นเอง <laughs> หรอกเรื่องมันมีแค่นั้นเอง แป้งกูของดีๆต้องได้ด่าสักนิดนึง จะได้มีคนดู กูไม่สนใจหรอกกูด่าหมดแหละ
ใจเรื่องราว
กูอะกูดู
กันบ้าง
คือกูไม่ได้ดูหรอกนะ
เวลา
ไม่ได้ดูหรอกนะ แต่พอเห็นแล้วก็
หญิงลัน
ไอ
ถึงไม่เลิศไม่สวยปาน
เพื่อนมันไลน์มาบอกว่า มันด่ามาชมก่อน มันด่าก่อนแล้วค่อยชม บอกว่า
แต่น้องจะพา
ของยูทูบเบอร์เขาต้องด่าก่อนไม่งั้นไม่งั้นไม่มีคนดูเขาต่อเดี๋ยวเขาดูเขาคลิปไม่จบแล้วเขาไม่ เดี๋ยวเขาไม่ success เรื่องเอ่อคำรีวิว เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะฝากไปบอกกันนะคะ ถึงถึงคุณคุณที่มีความรู้ในเรื่องของการแต่งหน้าทุกท่าน หรือไม่มีความรู้ก็ดี ให้เพื่อนนะคะ ใช้แป้งอย่างเงี้ยนะคะ ใช้แปรงปัด แล้วก็ปัดที่หน้า อยากได้บาง ถ้าเข้มก็เอาใช้พับ อยากได้เข้มกว่านั้นอีกเอาพับชุบน้ำแล้วก็ซับแล้วก็กดแค่นั้นเองกด แล้วคิดถึงผัวเก่าจะเข้มมาก เท่านั้นเลยจบใครๆก็รู้ ลูกกูฟาเดลนี่เก้าขวบยังรู้เลยเด็กผู้ชาย นะ จะได้ไม่มีปัญหาต่อกันนะคะหกร้อยห้าสิบบาท ด่าได้ไม่ได้ว่า แต่ว่าจะให้บอกเฉยๆว่ารู้ทันนะ